สวัสดีครับพี่เบลโต้ครับผมวันนี้นะครับ มาพบกับนางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันนะครับ มาเจอทีไรก็จะมีของดีๆมาฝากนะครับ FC ของเรานะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ชื่อช่อง PP Auto Car 2 Channel ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผมอ่ะมาดูกันครับ เป็น Toyota นะครับ Vigo Prerunner นะครับ ปี 2010 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัว E ด้วย ABS Airbag นะครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ TE สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าใหม่ครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VN แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น VN Turbo แล้วครับผม นี่ฮะ เป็น VN Turbo แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงก็มีจมูกแล้ว เป็นตัวท็อปนะครับมาดูกันนะครับ รถสวยครับ คันนี้เรียบร้อยมากๆนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เป็น Prerunner ของเรานั่นเองนะครับ cab ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ตัว แม็กไลเนอร์นะครับ แล้วก็ฝาท้ายก็ถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับ วันนี้มือซ้ายมือขวาไม่อยู่นะครับ วันนี้ติดถ่ายละครนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายให้กับ FC ดูกันนะครับ วันนี้เรามีหม่อมมาช่วยสังเกตการณ์ให้อย่างเดียวนะครับผมอ่ะหม่อมครับช่วยเปิดประตูผมนิดนึงครับผม นี่ครับมาดูภายในกันนะครับ มาดูภายในกัน แผงประตูค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ ทรงสวิตช์ก็เรียบร้อยนะครับ เบาะก็สะอาดนะครับ พวงมาลัยเอยอะไรเอยเนี่ยเปิดแค่นี้พอครับ นี่ครับผมมาฟังเสียงเครื่องกัน โอ้โห รถติดชึ่งเช่นเคยครับผมนะครับพวงมาลัย power นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ Prerunner นะครับนี่ฮะมีบันไดแล้วก็ตัวดึงเปิดประตูด้วย ตัวนี้เป็น Open Cab ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ cab อย่างเดียวนะครับผม เป็น Open นะครับ นี่นะครับ เปิด cab คู่ได้นะครับ นั่งสบายนะครับ วันนี้หม่อมเราก็อาจจะซีเซลนิดนึงนะครับ เมื่อวานทำศึกหนักไปหน่อยนะฮะ เมื่อวานก็ไปบู๊กันมา นี่ครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับนี่ฮะเบาะหลังเอยเลยเอยนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะนี่ครับผมคอนโซลสวยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องดีอะนะครับ เรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ ถือว่าเป็นรถมือสองที่สมบูรณ์แล้วก็สะอาดมากๆด้วยนะครับผมคันนี้แหมไฟแนนซ์นี่จัดท่วมเลยนะครับ โอ้โหรถสวยจริงๆคันนี้ก็แทบไม่ได้รีวิวอะไรเลยนะจ๊ะเพราะว่ารถมันค่อนข้างเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ อย่างมากๆเลยเนี่ยสติกเกอร์เอยอะไรเอยจากศูนย์เนี่ยอยู่ครบหมด มือเดียวป้ายแดงด้วยนะจ๊ะอ้าวสวัสดีครับพี่หมูเรานั่นเองเดี๋ยวมาดูฝากระโปรงโอ้โหเสียงยังป๋องแปงปึงปังเลยฮะ เพื่อนๆได้ยินไหมครับเนี่ยเพลินวันนี้หม่อมก็งุนวุ่นนิดนึงนะเพราะว่าถูกหวยฮะถูกหวยหรอเลขของพ่อหลวงเรานะครับ30,000 กว่าดูเลยฮะหน้าตาของเสี่ยจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับผม
ห้องเครื่องถือว่าสะอาดนะครับ มากๆ และแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่ครับคานหน้าเอ่ยนะครับนะฮะ LR นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ นะครับ ก็ยังสวยอยู่ รถก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก จมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ก็ไม่มีแผ่นเพจก็ยังอยู่ครบ เครื่องสวยฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก FC สนใจก็ติดต่อมานะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Vigo Prerunner ยกสูงแท้โรงงานนะครับ รถสวยมากๆนะครับรถสวยมากๆ คันนี้ไม่แพงครับบอกเลย ออกรถแค่ 1,000 บาทเนี่ย ก็ได้วีโก้สวยๆ ไปครอบครองแล้วนะจ๊ะ แม่สวยจริงๆ เนี่ยครับ โอ้โห สวยสด งดงามกันเลยทีเดียวนะครับ